ฮัลโหล โอ้ยอยู่กลางป่าเขาห้ามส่งเสียงนี่หว่าโอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pit Start นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทนะครับกับ Scomadi นะครับ Technica Black Edition นะครับเป็นตัวใหม่ของ Scomadi นะครับรถคลาสดีนะครับเป็นคลาสที่ผมไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วต่ำแบบเท่ๆนะครับไม่ยังแค่แบบสองโลเองนะครับเหมือนแค่ขับ test เฉยๆ
พร้อมจะลุยกันมานานแล้วฮ่าฮ่าโย การเดินทางในครั้งนี้นะครับมีตำรวจนำด้วยนี่ข้างหน้าอ่ะพี่วินยกนิ้วโป้งไปหนึ่งทีนะครับนี่มีตำรวจด้วยนะครับก็มาช่วยอำนวยความสะดวกของเราในครั้งนี้นะฮะ เออมันชิลจริงๆว่ะมันเป็นรถที่แบบถ้าคุณขับเนี่ยคุณไม่ต้องรีบเลยนะครับเพราะว่ามันมันรีบให้คุณไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่คุณทำได้คือคุณต้องชิลครับ ป๊าบเห็นไหมครับชิลแป๊บเดียวครับเผลอแป๊บเดียวถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วเลยครับนะณจังหวะนี้คงให้ตำรวจมานำไม่ได้จริงๆนะสมชายเราขอลุยไปก่อนเลย ในที่สุดเราก็ได้ลองความเร็วสูงๆกันทีอยู่ที่ประมาณแปดสิบนะครับก็ไม่ได้เร็วมากแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหขึ้นมาหนึ่งร้อยไม่น่าเชื่อนะครับว่ามาถึงได้นะฮะ อืมต้องหมอบหมอบแบบนี้โอ้โห ร้อยได้ประมาณประมาณร้อยเนี่ยคุณผู้ชมไม่เกินไปมากกว่านี้ เออเอ้ยนี่เห็นไหมไม้ต้องดูไม้นะครับน่าจะเห็นยากแต่ผมซัดกับนี่คนด้านขวานี่น่าจะเป็นฝรั่งดู position การวางเท้าด้วยนะครับต้องเรียกว่าไม่ธรรมดาขับสกูตเตอร์แต่วางเท้าแบบบิ๊กไบค์เอ้ย มัน ยอดจริงๆนะครับเต้แข่งกับผมไหมนะครับผมเข้าใจและการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำนะครับมันต้องหมอบขนาดไหนนะครับรถถึงจะแรงได้เนี่ยโอ้โหอย่างเท่เลยครับโคตรเท่ทำไมผมไม่เท่ขนาดนี้วะ
เรียกได้ว่าการเดินทางในครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมไม่เคยทำมาก่อน ก็คือการเดินทางด้วยสกูตเตอร์แบบคลาสสิกแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้คิดเหมือนกันนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานเดินทางได้ง่ายขนาดนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่ทำให้มันเดินทางได้สะดวกสบายขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศในวันนี้ มันไม่ได้ร้อนมากจนเกินไปครับ สถานที่ที่ทาง Scomadi จะพาเราเดินทางไปครั้งนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำนะครับ อยู่จังหวัดนครนายกนะครับ ซึ่งก็ใครๆก็สามารถเดินทางมาที่นี่ได้แต่แนะนำให้มาในช่วงเช้านะครับ เพราะว่าอากาศในช่วงเช้าเนี่ยจะดีและเหมาะสำหรับการที่เดินเลาะริมอ่างเก็บน้ำไปถ่ายรูปเล่นนะครับ ถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยก็อาจจะร้อนเกินไปนิดหนึ่งครับ
ที่แรกเลยนี่คือทางขึ้นอ่างเก็บน้ำห้วยปลือเลยครับ เฮ้ยทำไมมันปิดอ่ะปกติเนี่ยสามารถเอารถขับตรงเข้าไปตรงนั้นได้นะครับ สงสัยจะไม่ได้นะครับ คือถ้าเข้าไปไม่ได้เนี่ยก็เสียดายนะครับเพราะว่ามันต้องเอารถเข้าไปถ่ายข้างในใช่ไหมมันไม่สวยเพราะฉะนั้น เราก็ต้องเปลี่ยนสถานที่นะครับเราจะไปอ่างเก็บน้ำทรายทองกันนะครับหวังว่าตรงนั้นคือตรงนั้นเนี่ยคนยังไปไม่เยอะนะครับก็อาจจะยังเอารถขับไปได้อยู่นะเออ
ดู Scomadi จะมาถ่ายแบบนี้ธรรมดาไม่ได้เลยครับต้องลุย ลุยลำธาร
แอบทางซ้ายก่อนตรงไปตรงไป
ได้ครับได้ครับ Scomadi ดูทางที่พามาด้วยพาผมมาที่ไหนเนี่ย นี่ ใครไม่มีใครเลยอ่ะหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย โอ้ คือเอายังไงดีวะเนี่ย แล้วแบบ ถ้าเราไปต่อเราจะไปไหนเนี่ย เราจะโอ้โหแล้วทางอย่างนี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนของประเทศเนี่ย โอ้โห ไม่มีโอ้โห ไปยังไงดีเนี่ย คือ กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะครับเขาบอกให้มาทางนี้เราก็มาทางนี้แล้วพอเราเข้ามาทางนี้เราก็ไม่เจอใครเลยนะครับ โอ้แต่ว่าทางมันดีมันสวยมากเลยนะมันแบบเย็นสบายอะแต่แต่แต่ไม่ใช่มันไม่ใช่เวลามาเย็นสบายคือ ฮัลโหล โอ้ยอยู่ตามป่าเขาห้ามส่งเสียงนี่หว่านี่ถ้าโดนหมีหมีคาบมาแดกนี่ทำไงวะเนี่ย มีไหมเนี่ยผมว่ามีไม่ก็มีสัตว์ป่าแน่นอนโอ้โห จะไปต่อได้ไหมเนี่ย อะไรเนี่ยนี่มันใช่ทางไปไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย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 โอ้โหอือหือ เฮ้ยเชิบเฮ้ยเชิบเฮ้ยหลบเฮ้ยเชิบเฮ้ย น่าจะใช่แล้วแหละเพราะว่าพี่เขามีมีคันหนึ่งตามผมมาข้างหลังนะฮะ มีคันหนึ่งตามผมมาข้างหลังนะฮะโอ้ข้างหน้าผมเห็นข้างหน้าแล้วว้าว รอดแล้วนั่นเนี่ย รอดแล้วนั่นเนี่ย โอ้โหสวยนั่นเนี่ยโอ้โห เขาบอกว่าเขาเปลี่ยน engine แล้วนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนเขา remap remap ในส่วนของ อี ซี ยู ใหม่แล้วนะเออก็ดีกว่าตัวเก่านะสำหรับที่ผมมาขับสกูตเตอร์เป็นครั้งแรกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถแม่งได้ว่ะรวมถึงเนี่ยการเลี้ยวโค้งสลาลงสลาลมนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยนี่กูเป็นแจ็คแพปโฮแล้วปะเนี่ยโอ้โหได้พี่อิทธิพลแจ็คแพปโฮมาเยอะเกินไปนะเนี่ยนี่ครับ อ่างเก็บน้ำ ทรายทองนะครับ โอ้ย ผมเหยียบเท้าตัวเอง คุณตาก็ซิ่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่เดี๋ยวเรารอถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันแล้วนะครับ Good and you Okay maybe wait for the tail again
Swap.
Swap okay
Yeah, yeah. Everything is the same. It's standard engine, just variator change. The variator.
โอ
Change a little.
โอเค ก็คือเหมือนทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามีเครื่องยนต์นะครับที่ไม่เหมือนนะครับ โอ้ top speed จะสูงกว่านะครับ โอเค Yeah I know that yeah it's much better yeah ไม่ต้องหมอบเลยนะครับคันนี้ Don't have to do something like this <laughs> Yeah yeah นะผมขอลองหน่อยนะฮะ เอ๊ะตรงนี้มีอาริก้าอยู่ด้วยนะฮะ หลังจากที่เราเปิด เอ่อ เปิดตัว Tecnica ไปเรียบร้อยแล้วนี่คือที่พักของเรานะครับ เป็นสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้ อันนี้คือพี่มายืนทำอะไรครับ
เอามาเปิดให้เปิดที่พักให้ครับผม
เดี๋ยว แล้วถ้าพี่ไม่อยู่ผมออกมายังไงอะ
เดี๋ยวเรียกพี่ไปเรียกพี่ที่ร้าน
บ้ามันออกข้างๆได้นี่ออกข้างๆได้
<laughs> ใช่ใช่
อันนี้คือปิดในกรณีที่
ฝนตก
ฝนตก
อ่าฝนตกแบบมีลมอะไรงี้ก็
ลมกันโชกแรง
ปิดลงมากันฝนไว้ก่อน
อ่า มันจะรอดไหมวะพี่
เฮ้ยรอดรอด
ดูท่าเนี่ยฝนมาแล้วด้วยเนี่ย อ่าพี่ไหนขอ ข้างในผมอยากเห็นข้างในตอนนี้มากเลย
ได้ครับ
ซึ่งความพีคนะครับก็คือพอผมเห็นข้างในเนี่ยผมก็ หยุดที่จะถ่ายคลิปเลยครับแล้วก็ไปนั่งชิลอยู่ในเต็นท์แต่ต้องบอกก่อนนะมันไม่ใช่เต็นท์นะครับมันเป็นเหมือนศาลาที่ไม่มีแอร์ด้วยนะครับแต่อากาศก็เย็นสบายนะครับ การเดินทางมากับ Scomadi Technica Black Edition ในครั้งนี้ มันไม่เหมือนการเดินทางกับมอเตอร์ไซค์ที่ผมเคยขับมาก่อนเลยครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเร็วปูดปาดแต่มันให้ความรู้สึกที่เท่แบบมีสไตล์และถึงจุดหมายไปด้วยกัน และตอนนี้นะครับผมก็รู้แล้วครับว่าทำไมต้อง Scomadi เพราะ Classic never go out of style
และในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราต้องเดินทาง กลับกันแล้วนะฮะ อ่า วันนี้เอาคันไหนกลับดี
ขอเอาคันนี้ขับกลับแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ในช่อง Pit Start ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ